อาจารย์ก็ทำไวน์ทำเบียร์หมดเลย
อะไรที่เป็น แอลกอฮอล์เป็นเหล้าอ่ะ สนใจหมด
อ๋อ ครับอาจารย์
คุณพยงใช่ไหมครับ
ครับพยุง
เยอะตอนนี้อยู่ที่คลอง10เนาะ
ครับของสิ
คลอง10ต่อคลอง9 เชื่อมกัน
ครับ
แล้วก็ เมื่อก่อนทำเหล้าจากกากน้ำตาลเหมือนกันเหรอ
ครับผม
แล้ววิธีการทำอะไรพวกนี้ได้เรียนรู้จากใครหรือว่า มีใครทำมาก่อนหรือเปล่าครับ
อ๋อมีคนรู้จักทำมาก่อนนะครับ
เขาทำมาก่อน โดยใช้กากน้ำตาลละลายผสมน้ำแล้วก็ใส่ยีสต์
ก็ ใช่ ครับ
แล้วยีสต์เอาจากไหนหรือทั่วไปที่มีขาย
ยึดทั่วไปจ้ะ
มีคนเอามาขายเหรอ
ครับ
เป็นพวก
สั่งสมมาสั่งของแดงเกิลนะบริษัท
อ๋อไนเจน แล้วก็พา ไอ้สูตรผสมน้ำตาลอ่ะน้ำตาลเติมน้ำเท่าไหร่เงี้ยมีคนมาก็คือคนที่เคยทำเขาบอกกัน
ใช่ครับบอกต่อ
ใช่ไหม
ก็มาลองศึกษาพัฒนา
เริ่มสัก24 บิกได้ไหมหรือว่าเท่าไหร่
24 ถึง 26
24 26 24 26แล้วก็ หมักได้3 วันไหม3 ถึง 5หรือ3 วันกัน
ผมหมัก9 วัน 10 วัน 8
อ๋อทำไม
7 วัน
นานพอสมควรเพราะบิกอาจจะเริ่มเยอะ เริ่ม26ใช่ไหมจะได้แอลกอฮอล์พอแล้วก็กลั่นด้วยหม้อต้มธรรมดาตอนแรกแล้วก็มาเจอร้านเครื่องกลั่น
ครับผม
เราก็สั่งเขา เพราะว่าอะไรเพราะว่ากำลังผลิตเราเริ่มเยอะเหรอลูกค้าเยอะ
ครับลูกค้าเยอะแล้วก็ อยากได้ไม่เปลืองแรงคนงานนะ
อ๋อเพราะว่าไม่งั้นต้องคอยเฝ้าใช่ป่ะ
เรากันที ครับเราคอยเฝ้าที่เรากันทีอยู่ได้หลายวัน
ถ้าแบบเป็นหม้อต้มต้องคอยเฝ้า เพราะนี้ก็มันเป็นแบบต่อเนื่อง
ครับแบบนี้
แล้วนี้ที่ช่างเขามาลองนี่คือเราติดตั้งใหม่อะฮะ
ครับเครื่องตันเลยครับ
อ๋อตัวเก่าที่
อันเก่าตันครับ
สั่งเป็นหอมาแล้วมันตันบ่อย
ครับ
เลยเอาแบบใหญ่ๆหน่อย
ครับ
ตันนี่ตันแบบไหนครับตันแบบมีตะกอนมาตันหรือว่าแบบน้ำ
เป็นตะกอนเหมือนหินปูนนะ
อ๋อแล้วคราวนี้ถ้าเกิดมันมีหินปูนแล้วมันจะไม่ตันเหรอ
เดี๋ยวตันก็น่าจะยืดเวลาหน่อยครับ
อ๋อเพราะมันใหญ่กว่า
ครับใหญ่กว่ายืดเวลา
มันก็จะ
ช่องระบายหายใจครับ
ตันช้ากว่า รอบของการผลิตเราก็ได้ยืดออกไป
ครับ
กว่าจะตันใช่ไหมแล้วไงเวลาล้างเราต้องทำไงครับเนี่ยเราต้องถอดออกมาล้างเปล่าครับถ้ามันตันอ่ะ
ครับ ล้าง ส่วนมากผมถอดครับ ผมถอดมาล้างหมดเลยใช้เวลาวันหนึ่งก็ล้าง
ทั้งวันเลย
ครับ
ก็คือถอดไอ้ตามน็อตตัวนี้ทุกอันนี้ถอดอันนี้
ใช่ ถอดตามน็อตทั้งหมดทุกชั้นแล้ว
ออกมาถึงเรามีกี่เพจเนี่ย
15 เพจ
5 เพจ นี่เลย <laughs> เราที่ออกมาได้กี่ดีกรีเอ่ยเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ลองเครื่องมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ครับผมประมาณ
แล้วน้ำหมักก็คือมาจาก น้ำตาลเรา
ครับ
แปลว่าน้ำตาลหมักเรา ใช้ได้ตอนนี้มันออกมา50 45 40กว่า
เป็นบางช่วงอาจารย์บางช่วงก็70
บางช่วง70อันนี้เราปรับได้ถูกไหม
ครับปรับได้
แล้วคุณตั้งใจปรับให้ได้เท่านี้หรือยังไง
อ๋อ
นายช่าง
ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับช่วงนี้กำลัง เหมือนรันเครื่องใหม่อะครับ
กำลังรันเครื่อง
หลังจากที่เปลี่ยนเครื่องใหม่
อ๋อก็ลองปรับอยู่เพราะว่าเราติดตั้งใหม่
ใช่ครับ
ใช้หัวแก๊ส1หัวใช่ไหมเตาแก๊ส แล้วก็มาเข้า หม้อต้มไอน้ำไอน้ำก็จะมาเข้านี่ อ๋อ แล้วก็ขึ้นไป แล้วฟีดก็คือน้ำ สาก็ จะมาพักตรงไหนเอ่ย พักนี่ใช่ไหมที่ถังพักใช่ป่ะ
ครับผม ใช่ครับ ครับสาล่าง
ก็จะปั๊มมาจาก ถังหมักแล้วก็มาลงนี่
ใช่ครับ
แล้วก็เอาขึ้นไปเตรียมจะ
ปั๊ม สาบนครับ
ไปฟีดข้างบน
ครับถังบน
คอนเดนเซอร์เราอยู่
นี่ครับคอนเดนเซอร์หล่อเย็น
ตัวนี้เป็นคอนเดนเซอร์ แล้วมีอันนี้เป็นตัวดักใช่ไหม
ใช่ครับตัวให้อากาศระบาย
อ๋อตัวระบายอากาศ เพื่อเวลาที่น้ำลงมามัน
ใช่ครับน้ำแอลกอฮอล์ที่มันออกมาให้มัน
ไม่ให้มัน
มันจะได้มีอากาศเพื่อจะให้ใช่
เกิดเป็นฟอง เสร็จแล้ว ตรงไหนเรามีการดักอันนี้เรามี เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวดักป่ะตัวเนี้ยหรือว่าเป็น
ใช่ครับเป็นหอสองเป็นตัวดัก
หอสองตัวดัก
ใช่ครับตัวดัก
ดักเสร็จแล้ว ไอ้หางอะไรต่างๆที่มันโดนดักมันจะลงมาตรงไหน
ก็นี่ครับท่อเส้นนี้ ก็ลงมานี่แล้วมาย้อนลงถังนี่ใช่ครับ
อ๋อก็ลงมาเอามากันต่อได้ใช่
เพื่อจะกลับไปกลั่นใหม่ได้
ตามหลักของเราก็คือต้องเอามากันใหม่ อันนี้เป็นถังที่เราจะดูดไปกลั่นได้
ใช่ครับนี่คือ
โอ้โหกลิ่นแรงแอลกอฮอล์แรงมากเลย
แรงอาจารย์
หมักได้แบบ แล้วหอมหอมด้วยนะ
26 บิต
ที่หกแล้วได้แอลกอฮอล์อ๋อเขาหมักหลายวันอยู่
ครับ
เขาก็ไม่เสียน้ำตาลทิ้งนะ เยี่ยมเลยทำสวยงามเนาะ ที่ทำบ่อน้ำเย็นไว้เวลาเข้าคอนเดนเซอร์น้ำมันจะได้เย็นนะ นี่มาลงบ่อบำบัดก่อนแล้วก็ค่อยระบายออกไปที่ บ่อข้างนอกอีกทีหนึ่ง